สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องกาเคลื่อนทีวีนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Super Snail หรือเกมหอยทากสุดแกร่งนั่นเองนะครับผม ส่วน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 13 ในการแจกโค้ดแล้วก็สอนเติมโค้ดสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับผมโปรโมทกลุ่มเฟซผมกลุ่มเฟซผมชื่อ Super Snail ประเทศไทยนะครับผม ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาโพสต์หรือหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการทำ quest ต่างๆได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมสังเกตขวามือด้านบนสุดนะครับผม รูปฟันเฟืองนะครับผม แล้วก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตคำว่ารหัสลับนะครับผม รูปพีระมิดนั่นเองนะครับผม ซ้ายมือตรงกลางนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกรอกโค้ดตามผมได้เลยครับ ตามนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันซ้ายมือด้านล่างได้เลยครับ ท่านผู้ชมก็จะได้โค้ดตามนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับผม